บริษัท KUMWEL ได้ มีธุรกิจในการผลิตและจำหน่ายนะครับ ได้ต้องเรียนอย่างนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในเรื่องธุรกิจของ KUMWEL ผมแยกเป็นสองโมเดลนะครับ
ค่ะ
โมเดลที่หนึ่งที่เราเคยดำเนินธุรกิจมาต่อเนื่องจนถึงขณะนี้เราเรียกว่า Product Base นะครับเป็นเรื่องสินค้าในระบบต่อลงดินระบบป้องกันฟ้าผ่าระบบป้องกันเกิด
ค่ะ
นะครับคุณบอล
ค่ะ
อืม
ครับทีนี้สิ่งที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ ว่าบริษัทเนี่ยได้ปรับปรุงนะครับประสิทธิภาพการผลิตของ Metal Powder
ค่ะ
ด้วยการปรับเปลี่ยนเครื่องจักร เป็นระบบอัตโนมัติเพื่อเพิ่มกำลังผลิตและลดต้นทุนการผลิต จะแล้วเสร็จภายในปีหน้า quarter ที่หนึ่งนะครับอันนี้แผนของบริษัทของผลิตเดิมนะครับ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ข้อที่สองนะครับจากการที่บริษัทได้ระดมทุนนะครับเพื่อสร้างโรงงานใหม่ผลิตกาวหลอดและปรับเปลี่ยนเครื่องจักรของระบบเป็นอัตโนมัติเพื่อเพิ่มการผลิตและก็ลดต้นทุนการผลิตจะแล้วเสร็จใน quarter หนึ่งแล้วจะเริ่มดำเนินการผลิตใน quarter ที่สองนะครับ
ค่ะ
เช่นกันนะครับอันที่สามเราก็จะปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตสินค้าทุกประเภทนะครับ
ค่ะ
ด้วยการมุ่งเน้นคุณภาพควบคู่กับการลดต้นทุนการผลิตโดยมีเป้าหมายก็คือหนึ่งเพิ่มกำลังผลิตรองรับการขยายตัวธุรกิจอนาคต
ค่ะ
ข้อที่สองลดต้นทุนการผลิตอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
ข้อที่สามคือเพิ่มขีดความสามารถแข่งขันของบริษัทในระดับสากลอันนี้คือโมเดลเก่านะครับคุณบอล
อืม ค่ะโอ้นี่โมเดลเก่าค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงโมเดลใหม่นะในส่วนของ
ค่ะค่ะ
Digital Plant อยากให้คุณบุญศักดิ์อะค่ะเล่าหน่อยนะ อันนี้จะสิ้นเดือนเก้าละ
ค่ะ
เก้าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืมค่ะ
ก็จากหกเดือนที่ผ่านมาคุณบอลนะครับจะเห็นว่ายอดขายของ KUMWEL ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผลประกอบการเนี่ย กำไรของเราเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
หกเดือนเราไปเท่ากับปีก่อนนู้นเลยกำไรใกล้เคียงนะครับไม่ได้เท่าตัวทีครับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับแสดงว่าสิ่งที่เรากำลังเราดำเนินการมาในช่วงหลังที่เข้าตลาดคือการเพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการลดต้นทุนนะครับตรงนี้เราถือว่าเราทำได้ดีมากนะครับ
ค่ะ อื
ครับ
อืมโควิดไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเราเลยใช่ไหมคะ
มค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
จริงๆก็มีส่วนกระทบบ้างทำให้เป้าหมายของเราก็อาจจะอาจจะยังต้องต่อสู้อีกครับเหลือเวลาอีกสามเดือนครับ
อ๋
<laughs> ค่ะ
ครับ
อค่ะค่ะอ่ะทีนี้เห็นว่าเรามีในส่วนของ
ครับ
Digital Plant อ่าแล้วก็มีการไปจับมือกับการไฟฟ้าด้วย อันนี้ให้คุณบุญศักดิ์เล่าหน่อยค่ะว่ามันจะเป็นโมเดลในธุรกิจในอนาคตของเรายังไงบ้างคะ
ก็เคยเรียนคุณบอลนะครับระบบป้องกันฟ้าผ่าเนี่ยจริงๆมีผลกระทบต่อภาค อุตสาหกรรมภาคสาธารณูปโภคของประเทศเราอย่างยิ่งนะครับถ้าเราทราบความเสียหายเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันในฟ้าผ่าเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นเรื่องที่ป้องกันยากหลีกเลี่ยงยากนะครับมีความเสียหายกระทบ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดเวลา KUMWEL ได้ทำการศึกษาวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาตัว Innovation Base เขาเรียกว่าระบบ Innovation เรามีทั้งตัวสินค้าและตัวระบบเมื่อกี้ที่คุณบอลพูดถึงว่าเรามีระบบการจัดการฟ้าผ่าอัจฉริยะหรือว่าระบบ Smart Lightning Management System เนี่ยเพื่อตอบสนองโครงการที่มีความต้องการความมั่นคงความปลอดภัยในระบบปฏิบัติการสูงยกตัวอย่างเช่น ความมั่นคงนะครับหน่วยงานทางด้านความมั่นคงนะครับต่อไปก็อย่างเช่นหน่วยงานทางด้านพลังงานหน่วยงานทางด้านไฟฟ้านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานทางด้านการขนส่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟฟ้านะครับ เอ่อเรื่องของสนามบินเรื่องของสื่อสารนะครับไปถึงอุตสาหกรรมแล้วก็ไปถึงภาคอาคาร KUMWEL ได้ทำเรื่องนี้มาระยะเวลา หลายปีนะครับปัจจุบันเราเริ่มเข้าไปนำ implement เนี่ยเข้าไปอยู่เช่นในภาคอาคารโรงพยาบาลนะครับซึ่งต้องการความปลอดภัยสูงในขณะที่ผ่าตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับต่อไปก็โครงการสื่อสารอย่างเช่นทีวีดิจิทัลได้ติดตั้งไปแล้วนะครับตรงนี้เราก็คิดว่าใน quarter quarter สามหรือ quarter สี่น่าจะมี ผลรายได้เข้ามาต่อไปแล้วก็ทำไปต่อไปเรื่องโครงการ solar plant นะครับโครงการท่อส่งแก๊สตอนนี้ก็มีโครงการเพิ่มอีกโครงการ
อืม
power plant อันนี้เราทำไปแล้วนะเราได้มีได้มีการทำสัญญามีการซื้อขายซึ่งส่วนนี้น่าจะมีผลออกมาใน
ค่ะ
quarter ที่สาม quarter ที่สี่นะครับ
ค่ะค่ะ
อืมนะคะ
อืม
ทีนี้ก็มาเล่าให้คุณบอลฟังว่า KUMWEL ได้ทำบันทึกความร่วมมือ
อืม ค่ะ
อ่ะนะคะ สายอาจจะหลุดไป นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวบอลเล่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
อืม
คือล่าสุดเนี่ยเขามีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะ เพื่อจะต่อยอดธุรกิจหรือว่านำธุรกิจในส่วนของ Digital Plant เนี่ยมาทดลองใช้มาระดมความรู้ความสามารถในการทำวิจัยแล้วก็พัฒนาระบบนวัตกรรมต่อไปพี่จิม
อืม
อย่างที่เมื่อกี้คุณบุญศักดิ์เล่าถึงในส่วนของเอ่อพวก Smart Lightning พวกนี้ก็คือระบบที่ป้องกันอัตโนมัติหรือว่านวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามารวมในตรงนี้แล้วก็ทำเป็น
ครับ
Digital Plant เนี่ยเกิดขึ้นมาโมเดลตรงนี้แหละที่จะทำให้เขานะคะมีรายได้แล้วก็มีการเติบโตในปีหน้าหรือว่าปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่
อืม
ข้างหน้า คือเมื่อกี้คุณบุญศักดิ์พูดแล้วว่าในส่วนของผลกำไรเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วแต่ว่าในส่วนของรายได้อาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่าติดในเรื่องของโควิดเพราะว่าเขามีนวัตกรรมแล้วเขาก็ต้องเดินทางไปพบปะไปอะไรเงี้ยคือไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรแต่ส่วนผลกำไรเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดี
แต่ขนาดมีล็อกดาวน์นะผลผลการดำเนินงานของเขาก็โอเคเลยนะคะ
อืม อ่ะค่ะ
อืมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณบุญศักดิ์กลับมาแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ครับครับครับคุณวอนครับ
อ่ะ
อ่า
โอเคค่ะอ่ะพูดถึงปีหน้าเลยก็แล้วกันปีหน้าเราตั้งเป้ายังไงบ้างเราจะเดินเกมยังไงบ้างคะคุณบุญศักดิ์
คือปีหน้าเราก็คิดว่า จากการที่เราร่วมมือกับการไฟฟ้าผลิตที่ไม่คุณบอลพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเอ่อเรื่องโครงการของไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไปตอบสนองการไฟฟ้าผลิตสิ่งที่เราทำเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยที่จะไปเพิ่มนะครับไปตอบสนอง
ค่ะ ค่ะ
digital plan นโยบายนะครับอันที่สองก็ลดความเสี่ยงความเสียหายจากฟ้าผ่า
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยลดเราก็มีนวัตกรรมตัวอื่นอีกว่าจะลดการใช้สารเคมีในระบบ water treatment ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดการขนส่งนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะตอบสนองโครงการของการไฟฟ้าในเรื่องระบบผลิตระบบส่งและยังไปตอบสนองกลุ่มลูกค้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ยังทำธุรกิจร่วมกันนะครับถ้าเราสำเร็จนะครับในภูมิภาคอาเซียนและตลาดโลกต่อไปนะครับขณะนี้เราก็มีความคืบหน้าตั้งคณะทำคณะทำงานนะครับทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยกำหนดโครงการต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เราก็มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมของเราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่กับโครงการใหม่อย่างเดียว
ค่ะ
โครงการเก่านะครับที่ดำเนินไปแล้วส่วนใหญ่เป็นไม่ว่าอาคารต่างๆหรือโครงการต่างๆเนี่ยที่เป็นอนาล็อกต้องการชิปมาเป็นดิจิทัลเนี่ยหรือต้องการความมั่นคงความปลอดภัยสูงเนี่ย
ค่ะ
KUMWEL สามารถเข้าไปตอบสนองได้เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเป็นปีที่มีความพร้อมนะครับถึงสภาวะโควิดเราคิดว่าปีหน้าเราน่าจะเติบโตนะครับในแผนที่เราทำอยู่กำลังจะทำแผนให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้แหละครับเดือนตุลาโทษทีเดือนตุลานี้ครับซึ่งเราคิดว่าเราก็คงจะวางแผนในเชิงรุกในเติบโตยิ่งขึ้นนะครับคุณบอลครับ
อืม อื
ค่ะนะคะ
มค่ะอ่ะ
เออถามขอถามคุณบุญศักดิ์หน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกฟผนี่มูลค่าโครงการน่าจะใหญ่เนาะถ้าถ้าพูดถึงเอ่อโมเดลนี้นะคะตรงนี้ใช้เงินลงทุนเนี่ยเยอะไหมคะหรือว่าเราจะไปดีลร่วมทุนกับเอ่อร่วมมือกับใครอ่า
ค่ะ รูปแบบไหนยังไงอ่ะ
คือเรียนคุณบอลว่าจริงๆ KUMWEL ได้ได้ลงทุนเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ไปจด เรื่องของนวัตกรรมไว้เรามีความพร้อมนะครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราเริ่มทุนไปแล้วเรามีความพร้อมแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือการไปไปไปเจาะตลาดนะครับการที่เราร่วมกับการการไฟฟ้าผลิตเพื่อไปทำโครงการต้นแบบ
ค่ะ
เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล รวมทั้งก่อให้เกิดคุณค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วย ว่าควรจะเลือกใช้ยังไงนำเสนอยังไงในแต่ละโครงการเพราะโครงการผลิตไฟฟ้านี่มีหลายรูปแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้การตลาดของเราสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ร่วมกันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เราก็ทำการถ้าต้นแบบเสร็จแล้วก็เชิญลูกค้านะครับของการไฟฟ้าและเชิญลูกค้าของ KUMWEL มาดูผลของการที่เราได้ทำโครงการต้นแบบไว้
อ๋
อื
ครับ
ม
อค่ะนะคะ
ก็คือก็คือมีการลงทุนไปแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็ไปหาเจาะลูกค้าแล้วก็หาลูกค้ามาเพื่อเป็นรายได้ถูกต้องไหมคะคุณบุญศักดิ์
จ้ะ จ้ะนะคะ
ครับครับ
อืม
ปีหน้าน่าจะเห็นการเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้ว่า
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้น
ครับ
อ่าค่ะ
นะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณบุญศักดิ์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก KUMWEL เยอะขึ้นค่ะ
ครับ KUMWEL นะครับจริงๆอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเป็นบริษัทคนไทย แล้วเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะสร้าง ความสามารถในธุรกิจ โดยมุ่งเน้นในเรื่องการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อไปต่อสู้กับบริษัทในแนวหน้าของโลกนะครับ
ค่ะ
ถ้ายังไงก็เรียนทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ KUMWEL ด้วยครับ
โอเค
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบุญศักดิ์มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล เอ็ม ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณบอลคุณเกียงศักดิ์ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ